ก็หลังจากที่อินอาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมาลง toner pad นั่นเอง ก็คือแปะไว้ที่แก้มทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับใบหน้า เพราะว่าหน้าอินเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนผิวแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าของเรา เพราะว่าเวลาเราแต่งหน้าเนี่ย จะได้ติดทนมากขึ้น วันไหนที่มีงานสำคัญหรือว่ามีการถ่ายรายการอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ อินก็จะมาร์กหน้าเป็นลำดับต่อไปหลังจากที่แปะ toner pad นะครับ แต่ว่าอินเพิ่งมาร์กหน้าไปเมื่อวาน อินจะมาร์กแบบมีวันสำคัญแล้วก็ 3 วันครั้งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะไม่ได้มาร์กหน้า แต่ว่าวันนี้จะเป็น skincare routine ที่ไม่มีมาร์กหน้านั่นเองนะครับ ก็ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลย ก็ขั้นตอนหลังจากที่ลง toner pad แล้วนะครับ อินก็จะลงเป็นเซรั่ม whitening นั่นเอง ปึ้งปึ้ง
วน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  ให้ทั่วหน้านะคะ
แล้วก็หลังจากที่เรา ลงเซรั่ม brightening ไปแล้วนะครับ อินก็จะมาลงน้ำตบ
ทุกอย่างก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นให้ใบหน้า
หลังจากที่ลงน้ำตบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมาลง moisturizer moisturizer ก็คือเทลงฝ่ามือแล้วก็ ลูบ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  นวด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  ให้ทั่วใบหน้าของเราเลย เงาแวบ glass skin สุดๆ แล้วก็สิ่งที่ทำต่อไปก็คือลง eye cream
วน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 
อันนี้ก็คือขั้นตอนเกือบสุดท้ายนะครับ ก็คือการบำรุงขนคิ้วแล้วก็ขนตานั่นเอง แต่ว่าขนตาเนี่ยอินอาจจะไม่ค่อยได้เน้นนะครับ อินจะเป็นที่ขนคิ้วมากกว่า ลงเซรั่มขนตาให้ทั่วๆขนตาเลย เพราะว่าอินก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้มาสคาร่าคิ้วนะครับ แบบในการย้อมคิ้วอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้บำรุงมันเนี่ยมันอาจจะขาดได้ แล้วก็ อาจจะทำให้คิ้วเราเนี่ย บางได้นะครับ เราเลยต้องมีเซรั่มคิ้ว และขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะไปนอนนะครับ ก็คือการบำรุงปากนั่นเอง
ก็คือลิปเซรั่มปาก
หมดแล้วครับสำหรับ Night Routine ของอินก่อนที่เราจะไปเข้านอนกัน ก็ ถ้ามีใครมีคำแนะนำหรือว่าถ้าใครอยากลองไปทำตามก็สามารถไปทำตามกันได้นะครับ ก็ไว้เจอกันนะครับ